เครื่องเทอร์โมสแกนหรือจุดตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายถูกนำมาใช้ตรวจผู้โดยสารขาเข้าที่มาจาก 4 ประเทศกลุ่มเสี่ยงต่อเชื้อไวรัสอีโบลาได้แก่ประเทศกินี ไลบีเรีย เซียราลีโอน และไนจีเรีย และกลุ่มผู้โดยสารที่แวะเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิคืออีกหนึ่งมาตรการการป้องกันที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้จัดทำขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาเข้ามาในประเทศไทยนอกเหนือจากการให้บริการเจลล้างมือฆ่าเชื้อโรคตามช่องทางเข้าออกเคาน์เตอร์ตรวจหนังสือเดินทางโดยมาตรการต่อไปกระทรวงจะใช้เครื่องเทอร์โมสแกนตรวจผู้โดยสารทุกคนในทุกเที่ยวบินและทำใบต่อ8บันทึกข้อมูลผู้โดยสารทุกคนเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสำหรับตรวจสอบประวัติภายหลังได้
ก็คงประเมินสถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์โลกเป็นอย่างไร นะครับสถานการณ์จากแอฟริกาเป็นอย่างไร คงต้องปรับมาตรการตามสถานการณ์นะครับเราคงไม่ได้วางมาตรการนี้มาตรการเดียวอย่างตอนนี้หลังจากที่เราวางมาตรการมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็คงมาดูว่าจะต้องปรับให้เข้มข้นมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนั้นก็คือผ่านเทอร์โมสแกนแล้วก็ยังต้องมาที่ด่านควบคุมโรคแล้วก็ตรวจเป็นรายบุคคลเช่นเดิมนะครับ
เชื้อไวรัสอีโบลาหรือโรคไข้เลือดออกอีโบลาสามารถติดต่อผ่านการสัมผัสเลือดสารคัดหลั่งโดยจะมีอาการไข้ขึ้นสูงฉับพลันอ่อนเพลียปวดศีรษะและกล้ามเนื้อไปจนถึงท้องเสียอาเจียนอวัยวะภายในถูกทำลายจนทำให้เสียชีวิตได้ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันและรักษาทำให้ถือว่าเป็นเชื้อโรคที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งในโลกแม้ว่าประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลามาก่อนแต่ความรุนแรงของเชื้อโรคนี้ทำให้ทางการไม่ประมาทที่จะหามาตรการการป้องกันโดยมีทั้งการตรวจจับคัดกรองผู้โดยสารขาเข้าและตรวจจับเชื้อภายในประเทศอีกทั้งยังมีการปรับมาตรการตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อในระดับโลกซึ่งกระทรวงยืนยันว่าจากมาตรการทั้งหมดนี้จะช่วยให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะปลอดจากเชื้อไวรัสอีโบลาอย่างแน่นอน เอกรัตน์นามวงศาถ่ายภาพ ภาวินีแสวงสุขรายงาน